เริ่มแล้ว งานสารทเดือนสิบวัดไผ่เหลืองบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
บาง
ตั้งแต่วันที่ สองถึงสิบ กันยายนงานจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกัน
ใน
มาเริ่มกันที่ร้านแรกกับร้านลูกชิ้นสีอุทัยหมูย่างน้ำตก ร้านนี้เขามีทั้งหมูย่างหมูทอดแล้วก็ลูกชิ้นราคาไม้ละ
รา
สิบ บาทแถมมีบุฟเฟ่ผักตักไม่อั้น หมูย่างเขาไม้ใหญ่กำลังดีเนื้อนุ่มรสชาติอร่อย
เนื้อ
ต่อมากับร้านตองอ่อนหมูยออุบลหมูยอเสียบไม้นึ่งมีสูตรพริกไทยดำหมูยอหนังแล้วก็พริกสดราคาไม้ละ
หมู เอา รัก
สิบ บาท มาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดหมูยอเนื้อเด้งสู้ฟันอร่อยเลย ต่อมากับร้านขนมลาแม่สมจิตอันนี้เป็นครั้งแรกที่ตั้มเคยกินเมนูขนมลาเลยนะคะจะลงไปทอดบนกระทะแบบนี้หนึ่งห่อเขาขายอยู่ที่
อัน ว้าว
สี่สิบ บาท ขนมลากรอบมากรสชาติหวานอ่อนๆอร่อยเลย
รส
ต่อมากับร้านผัดไทย ยี่สิบ ร้านนี้เป็นร้านรวมเส้นที่มีเมนูหลากหลายมาก ที่เห็นเนี่ยราคากล่องละ ยี่สิบ แต่ถ้าเป็นสปาเกตตี้แบบนี้กล่องละ
แต่
สามสิบ วันนี้ตั้มสั่งเมนูสปาเกตตี้ผัดหอยลายรสชาติใช้ได้ต่อมากับร้านสถานีน้ำร้านนี้เขามีน้ำหลายอย่างมากน้ำเงาะน้ำมะพร้าวน้ำลำไยน้ำลิ้นจี่หนึ่งแก้วราคาเริ่มต้นที่
ได้ ร้าน ทั้ง หนึ่ง
สามสิบ บาท ของเขาจะไม่หวานมากนะครับ ดื่มได้กำลังดีเนื้อเงาะสดอร่อยมาก
เนื้อ
มาปิดท้ายกันที่ร้านขนมจีนปักใต้นครศรีร้านนี้เขามีแกงเขียวหวานแกงไตปลา
ร้าน
น้ำพริกน้ำยาป่าน้ำยากะทิน้ำยาแบบชาว
เป็น
Wow.
ใต้หนึ่งจานเขาขายอยู่ที่ราคา
หนึ่ง
ห้าสิบ บาทรสชาติจัดจ้านใช้ได้งานนี้พอไปถึงอาจจะตกใจหน่อยเหมือนงานไม่มีอะไร
รส ซึ่ง
แต่พอเดินไปหลังวัดร้านค้าเยอะอยู่นอกจากอาหารเขายังมีของเล่นของใช้สินค้าราคาถูกมาขายกันอีกมาก
เอา
ใครเป็นสายเล่นเกมชิงรางวัลที่นี่ก็พอมีให้เล่นกันนะคะชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนสำหรับเด็กที่นี่เขาก็มี
กิน
มางานวัดไผ่เหลืองกันแล้วก็อย่าลืมมาร่วมกันทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วยนะคะงานหน้าหมูตั้มจะไปที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะ
มา ส่วน